เฮ้ยเพื่อนโหดจังไอไอหัวแมงสาบเนี่ย เฮ้ยไอหัวแมงสาบนี่ damage อุ้ยสี่พันอยู่นะ อุ้ย โอ้โหย อุ้ยเก็บสองอุ้ยได้อยู่ได้อยู่สี่พันแล้ว สี่พันแล้วเพื่อน ขี้โม้ทำไม ขี้โม้อะไรครับน้องเองดู damage พี่ก่อนครับก่อนเองจะพูดอ่ะ เองดู damage ก่อนครับน้อง damage ยิงหัวหมื่นสามอ่ะ ขี้โม้ตรงไหนพี่ถามเองหน่อยครับ แบกขนาดนี้บอกว่าขี้โม้ว่าสั้น damage หมื่นสามบอกว่าขี้โม้ผมงงเลย
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบผม GUTU X ทู อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมได้ทำการ stream อยู่นะครับแล้วก็ตั้งห้องนะครับ สี่ วี สี่ แบบ ice wall ไม่จำกัดแบบเชิงไฮไลท์เชิงตึงยิงหัวอย่างนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าทีมผมไม่เอาอะไรเลยอ่ะผมแบบตัวแบกพระนครอ่ะและไหนจะโดนคนดูด่าอีกโอ้โหผมก็ท้อไปนะครับแบกขนาดนี้ damage สองหมื่นกว่ายังโดนด่าเอาเป็นว่าไปดูเราไปดูกันในเกมโคตรมันโคตร god เกือบจะแพ้ครับโดนนำไป หกหนึ่ง ครับทุกคนแต่ก็ตีกลับมาชนะได้เพราะว่าผมเนี่ยผมตัวแบกไงทุกคนจะมันจะสนุกแค่ไหนก็ปะเราไปดูกันทุกคน ทุกคืนหลับก็ไม่ลง ก็เพราะคิดถึงเธอเสมอ ไม่มีสิทธิ์ได้พบเจอ จบไปแล้วต้องยอมเข้าใจ เพราะทุกสิ่งที่สร้างมา จบด้วยการจากลาเหมือนโชคชะตา กำหนดไว้ ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทา ความเหงามันกลืนในใจ โลกใบนี้ยังกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ ในวันไม่รู้จะไปที่ไหนดี ชีวิตที่มันขาดเธอ ไม่มีแสงส่องใจ เหมือนตัวคนเดียวดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อเกิดร่วงสองดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ โอ้โหแล้วน้องไม่พันยาล่ะครับน้องโอ้โหพี่ยิงเต็มหัวน้องไปแล้วยาก็ไม่พันเนาะ อุตส่าห์ยิงหัวงงแป๊บ ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขลองคิดทบทวนอะไรที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ โอ้หัวแตกหัวแตกหมวกหลุดหมวกหลุด ไปร่วมกันต่อ เธอยังจำมันได้ไหม อ้าว ใช้ว่าไม่ทัน เฮ้ยสู้ๆน้องสู้ๆเองไหวเองไหว โอ้โห damage พี่พันกว่าแล้วโอ้โหพวกเอง damage เท่าไหร่เนี่ย damage สี่ห้าร้อยเอง เรียบร้อยหมดตี้ปฏิโทมันเก็บหมดตี้ ไอเนี่ยมันต้องเจอเราละไอเนี่ย มันต้องเจอเราแล้วดูซิมันจะตึงขนาดไหน เฮ้ยพี่ขอไอไอเสื้อดำอ่ะพี่ขอเดี๋ยวพี่จัดมันเองน้อง นานๆสาวไรไม่รู้ที่รอเธอเข้าหัว ฉันจำไม่ได้ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้เอ้าเข้าหัวหนู แม้นานสักแค่เข้าหัวไปดิวัดกันเลยวัดกันเลยน้องวัดกันเลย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  จะมีแค่เธอ เฮ้ยโดนลุมโดนลุม โดนลุมสกรรมละ โอ้ยสามตัวเลยน้องเอ้ยช่วยพี่ก่อนตอนนี้น้องช่วยพี่ก่อน ปัดซ้ายมาเพื่อวางผลแป้งปัดขวาเพื่อวางผลสวยน้องขอบใจที่มาช่วยแป้งไม่ล่วง ไม่ล่วงหนึ่งไม่ล่วงหนึ่งเกือบล่วง โอ้ยเกาะก็หายหมวกก็หายล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง เฮ้ยเสื้อขาวตกใจหมดนึกว่าศัตรู โอ้โหเต็มหัวน้องเต็มหัวสองเมตรแล้วน้องเกือบล่วงน้องเกือบล่วงแดงแป๊ดแดงแป๊ดน้องแดงแป๊ด เฮ้ยลากลากลากฝั่งไหนเป็นฝั่งคนละฝั่งกับเราอ่ะ มันแต่งตัวคล้ายๆกันอะผมงงอ่ะ มันเวลาที่แสนมีความสุขฉันก็ทำมันหล่นหายไป ปอกมองที่เธอเคยให้รอยจูบมันหวานรอยยิ้มของเธอยังจำมาจนถึงวันนี้ ดอกไม้ที่น้ำลายเธอยื่นใส่จากดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ ว้าวควงสวงควงสวงควงสวง ควงสวง ควงสวงน้องควงสวง แป้งนี่ไงควงควงสวงเหรอจ๊ะไอพี่ขอไอตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่จัดเองโอ้โหล่วง ไอ้โอ้โหหัวสามเมตรไม่แตกไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหหัวสี่เมตรไม่แตกโอ้ my god จะถึงไปไหนเนี่ย โอ้โหหัวห้าเมตรโอ้โหหัวหกเมตร โอ้โห เลือดห้าพันหรือเปล่าเนี่ยถามจริง คือแบบเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นหัวหกเมตร ไป let's go ลุยลุยน้องลุย ตืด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  ตื้อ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 ดื้อดื้อดื้อ ว้าวชิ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 วอยู่กำแพงหนึ่งตัวเกือบน็อกเกือบน็อก เข้าหัวจ้าเข้าหัวจ้า เข้าหัวจ้าเข้าหัวจ้า เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเออ เฮ้ย วันเวลาที่แสนมีความสุขฉันก็ทำมันล่นหายไป ปอกมอนที่เธอเคยให้รอยจูบหวานรอยยิ้มของเธอยังจำ โอ้ยเพื่อน เพื่อนผมแล้วผมจะแบกไหวไหมสวยไอ้น้องสวยมากสวย น้องเก้าเก้าเก้าน้องเก้าเก้าเก้า น้องเก้าเก้าเก้า น้องเก้าเก้าเก้าโอ้โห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 โอ้หมวกเฮโรอีกด้วยเฮโรอีกยังไงเฮโรอีกเฮโรอีกลูดม่านไม่ไม่โดนหัว ปาดตายปาดตายตกตายตกตายวงตายวง น้องน้องจะตายวงแล้วน้องน้องน้องจะตายวงตัวจะแตกน้องตัวแตกหรือจะตายวงจังหวะนี้ยังไงปาดขวาแป้งลูดม่านไป แป้ง ตายตายตายแป้งโอ้โหทั้งหัวทั้งตัวไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้จะขึ้นสหาหรือว่าจะยิงหัวนะบัดนี้แป้ง กระโดดมา เรียบร้อยตัวแตก เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพวกเองอ่ะไม่ไหวหรอกเดี๋ยวพี่แบกเองน้องเอาจริงถ้าไม่มีพี่น่ะพวกเองอ่ะจะจะไหวได้ไงต้องมีพี่เองดูดิโอ้โห damage ห้าพันสี่คนเดียว รอยจูบหวานรอยยิ้มของเธอยังจำมาจนถึงวันนี้ ปากมันที่น้ำลายเธอยื่นใส่ เข้ามาสองนัด เฮ้ยข้ามมาน้องทุกทางเลยน้องเอ้ยก่อพี่จะหายแล้วน้อง ก่อหายไปแล้วน้องโอ้โหไม่มาช่วยพี่หน่อยเลยเหรอ โอ้หมวกก็หาย พันยาอ่อนจะตายจะตาย จะตายแล้วพันยาอ่อน พี่จะตายแล้วน้องพี่จะตายแล้ว พี่พันยาแป๊บนึงนะ ไอ้หนุ่มเสื้อแดงมาดิ เข้าหัวอีกหนึ่งเข้าหัวอีกหนึ่ง เฮ้ย เข้าหัวอีกหนึ่งเข้าหัวอีกหนึ่งเข้าหัวอีกหนึ่ง เอาเอา เข้าหัวอีกหนึ่งเข้าหัวอีกหนึ่ง เข้าหัวอีกหนึ่งเข้าหัวอีกหนึ่ง เอาลูกซองก่อน อุ้ยอุ้ยตัวตัวแตกตัวแตก ออกยังไงเนี่ย เต็มหัวเต็มหัวเต็มหัวแล้วนะ เต็มหัวไปแล้วหนึ่ง damage แปดพันโอ้โห damage อย่างเยอะ เพื่อนมันนำแล้วละเพื่อน เพื่อนครับสู้ๆหน่อยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปิดไมค์กระตุ้นกระตุ้นเฮ้ยลืมเปิดไมค์เฮ้ยฮัลโหลครับ ไหวแล้วไหวเพื่อนเราไหว เอาจริงหน่อยเพื่อนเอาจริงหน่อย เอาจริงเลยเอาจริงเลยเพื่อนเรารู้ว่าพวกเองอ่อนให้มันอยู่ สวยสวย เอาจริงนะเองวิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่นเชิงตึงให้ เรายิงหัวเองดู damage เราดิแปดพันห้าได้อยู่แค่ห้า kill อ่ะโอ้โหงงเลย damage เยอะจัดได้อยู่ห้า kill ยิงไปร้อยกว่าหัวแล้วเนี่ยเอาจริง มันมาแล้วตัวผู้หญิงมันมาแล้ว เฮ้ยเชิงตึงมะละกอสวยนะสวยนะน้องสวยนะครับ มาดิแรกๆกันแรกๆกันต่างคนต่างเจ็บ โอ้โหโอ้โห โอ้โหหัวสองนัดกว่าจะล่วงล่วงยากแท้
เริ่มใหม่อีกครั้งเซนต์เจ็ดสิบห้าสตาร์
ขอบคุณนะครับ สวยน้องสวยสวยพี่น้อง สวยครับ เชิงตึงเรามันโหดจริง ตีเราอ่ะ สวยครับสวยครับ มาดิเต็มหัวน้องเต็มหัว เต็มหัวไปแล้วน้องเจ็บแล้ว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  โอ้โหไอ้นี่มันเลือดแปดล้านหรือเปล่าเนี่ยถามจริง ยิงหัวไม่รู้กี่นัดไม่ตายทักที ก่อหาย โอ้โห เลือดแปดล้านชัวร์ ยิงหัวสามนัดละ นี่ kill bug หรือเปล่าเนี่ย damage จะหมื่นอยู่ได้ยังห้า kill เหมือนเดิมเลย จะยังจำมันได้ไหม มาดิ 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 มาดิเฮ้ย มาดิ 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 ท้อ ผมก็ท้อเป็นนะ คนแบกก็ท้อเป็นครับ damage เก้าพันเก้า ได้อยู่ห้า kill ยิงหัวไปยี่สิบกว่าหัวละ damage เก้าพันเก้าเนี่ย kill ไม่ขยับเลยห้า kill เหมือนเดิมโอ้โห ยิงเข้าแต่หัวแต่ไม่ down สักตัว เพื่อนก็ไม่ช่วยยิงเลยเพื่อน มาดิ มาดิจะวัดเหรอ มาดิ จะวัดกับพี่เหรอน้องจะวัดกับพี่เหรอมาดิ มาพี่เหรอน้องมาดิ มาดิ ตัวผู้หญิงมันฆ่าเพื่อนเราตาย อยู่ไหนวอเพื่อนอยู่ไหนวอ เข้าหัวไปดิโอ้โหไอ้นี่เลือดแปดล้านยิงไม่เคยจะตาย เข้าหัวไปอีกหนึ่ง โอ้โห เข้าหัวไปดิ เออเลือดแปดล้านเหรอ มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ โอ้เพื่อน ก่อนผมจะหายเพื่อน เพื่อนครับ โอ้เกือบหน้าหน้าเกือบหน้าเกือบหน้าหน้าเกือบหน้าหน้าเข้าหัวอีกแล้วหนึ่ง ใครยิงผม มาดิมาดิ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยอ๋อ damage โคตรเยอะเยอะกว่าทุกคน ดูดิไม่มีใครเยอะเท่าผมเลย ผมบอกเลย ผมยิงหัวแบบผมแบกไม่ไหวไง เฮ้ยเอาทีละตัวเอาทีละตัวลุมมันก่อนลุมมันก่อนมันลุมเราเมื่อกี้มันลุมผมลุมมันทีละตัว ลุมมันทีละตัวน้อง เข้าหัวเข้าหัว ขอให้บอกพี่หายแล้วน้องเอ้ย ล่วงล่วงเอ้ยไม่ล่วง เต็มหัวน้องเต็มหัวเต็มหัวแล้วพี่ยิงเต็มหัวไปแล้ว เต็มหัวอีกหนึ่งน้องเต็มหัวอีกหนึ่ง พี่ตึงมากพี่ตึงมากเดี๋ยวพี่แบกเอง เต็มหัวน้องเต็มหัว เต็มหัวน้อง เต็มหัวโอ้โหเลือดแปดล้านเลือดแปดล้านเว้ยเฮ้ยยิงไม่ตายจริง damage หมื่นสามพัน เพื่อนเอ้ยไม่เอาอะไรเลยเพื่อนเพื่อน damage สองพันอะไรไปสู้มันนะเพื่อน damage สองพันกับหมื่นสามพันน่ะท่านผู้ชม คิดดู damage ต่างกันเป็นครึ่งเลยสองพันหมื่นสามหกพันสามพัน แบบว่าต่างกันมาก หนึ่งหมื่นหมื่นสามเจ็ดพันหมื่นสามโอ้โหไม่มีใครตามผมทันแน่นอน เฮ้ยเพื่อนโหดจังไอไอหัวแมงสาบเนี่ย เฮ้ยไอหัวแมงสาบนี่ damage อุ้ยสี่พันอยู่นะ อุ้ย โอ้โห อุ้ยเก็บสองอุ้ยได้อยู่ได้อยู่สี่พันแล้ว สี่พันแล้วเพื่อน ขี้โม้ทำไม ขี้โม้อะไรครับน้องเองดู damage พี่ก่อนครับก่อนเองจะพูดอ่ะ เองดู damage ก่อนครับน้อง damage ยิงหัวหมื่นสามอ่ะ ขี้โม้ตรงไหนพี่ถามเองหน่อยครับ แบกขนาดนี้บอกว่าขี้โม้ว่าสั้น damage หมื่นสามบอกว่าขี้โม้ผมงงเลย หมื่นสามก็คูณเอาครับสองร้อย สองร้อยคูณเท่าไหร่นะสองร้อยคูณดูว่าเท่าไหร่ถึงจะได้หมื่นสามอ่ะก็นั่นแหละผมยิงหัวไปกี่นัดอ่ะร้อยกว่านัดอ่ะตาเนี้ยยิงหัวไปอ่ะ เข้าหัวนี่ไง เข้าหัวนี่ไง ล่วงไหมล่ะ ล่วงไหมล่ะ ผมบอกละ เฮ้ยมันยิงผมแป้งมาดิ ทางซ้าย แป้งเข้าหัวเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนไอ้นี่โดนไปสองเม็ดละ แป้งอุ้ย เต็มกระบาลเลยอ่ะเมื่อกี้แดงแป๊ดเลย จัดเอง เต็มหัวเพื่อนเต็มหัวจะตายแล้วเพื่อนมีตัวจะตายเพื่อน damage เป็นล้านแล้วผม เข้าหัวร่วง เอ้าโหเข้าหัวอีกแล้ว โอ้โหเข้าหัวเข้าหัวอีกแล้ว หัวทุกเม็ดอ่ะ สวย สวยครับ damage หมื่นห้า <laughs> damage หมื่นห้างงเลย damage หมื่นห้าเลยนะท่านผู้ชมเยอะจัดเลยอ่ะ คือแบบว่าตัวแบกพระนครของจริงนะครับ มาดิ เอาดิโดดยิงกันเลย มาดิ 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 ช่วยด้วยแม่จ๋าดูโดนลุมอีกแล้วจ้า โอ้โห เข้าหัวทุกเม็ดเข้าทุกเม็ด เข้าหัวอีกหนึ่ง เข้าหัวอีกหนึ่งมันจะตายไปเนี่ยเฮ้ย ตายยากแท้ เอาโหหัวสองเมตร เอาเข้าหัว damage เป็นล้านอะตาเนี้ย มาดิ มาดิโอ้โหเข้าหัว โอ้โหไม่ตาย โอ้ ท้อเลย โอ้โหเข้าหัวไม่ตายท้อท้อ ท้อเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ล่วงสักที โอ้โห โอ้โห damage เท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบสองหมื่นท่านผู้ชมครับ damage เกือบสองหมื่น ท่านผู้ชมดูดิ damage หมื่นเก้า เข้าหัว เข้าหัว มาดิ เข้าหัวเอาหัวไอ้มันถึกจัดไอ้เสื้อดำเนี่ยต้องหัวห้าเมตรถึงจะตาย เข้าหัวสามเมตร สามเมตรตายนะครับ สายเข้าหลังสายเข้าหลัง สามนัดเข้าหลัง มาแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้วครับ เต็มหัว เต็มหัว ไปข้างหน้าแล้วเพื่อน เข้าหัวเพื่อน ร่วง damage สองสองหมื่นหนึ่งพัน มีใครเยอะกว่านี้ไหม damage เยอะจัดอ่ะ damage สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดไม่มีใครตามผมทันเลยผมรับประกัน damage อย่างเนี้ยตามไม่ทันหรอก damage ผมมันเยอะจัดเลย ตัวแบก ผมหกพันโอ้โหแล้วดูผมสองหมื่น ต้องยิงเองต้องยิงหัวอีกประมาณสามสิบนัดอะเองถึงจะตามผมทันอะไอ้ damage หกพันอะ ต้องยิงอีกสามสิบกว่านัดอะถึงจะตามผมทันอะ เข้าหัวอุ้ยแลกกันน้องแลกกัน น้องก็ตึงอยู่นะ โอ้ โอ้โอ้หัวทุกนัด โอ้ my god หัวหมดเลยหัวแดงแป๊ด โอ้หัวหัวอีกแล้วเต็มหัว เต็มกระบาล หัวตลอดเลย โอ้หัว โอ้โหหัวแตกโคตรตึง damage สองหมื่นสามพัน ตึงจัด ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้ว ขอบคุณนะเจ็ดสิบห้าด้วยนะครับผม
นาวินชูควินลิมมาล่าเซนเจ็ดสิบห้าสตาร์
มาดิ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอัดตัวโนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิง ล่วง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  ล่วงล่วงล่วง ผมไม่ล่วงไม่ล่วงเพื่อนโอ้โหเต็มกระบาล ว้าใจด้วยแม่จ๋าก่อนดูหายไปแล้วจ้า มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นเข้าหัวมาดิวัยรุ่น โอ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ มาดิวัยรุ่นเข้าหัวมาดิ มาดิวัยรุ่นจะพันยาอีกแล้วเนี่ย มาดิวัยรุ่นมาดิ มาดิวัยรุ่น มาดิครับ ใครว่าขี้โม้เมื่อกี้ ใครว่าผมขี้โม้ครับ โดนด่าเฉยเลยงงแป๊บ ดูเอาครับผมบอกแล้วว่าผมเป็นเดอะแบกมาด่าผมว่าผมขี้โม้ ค่ายี่สิบสี่ damage สองหมื่นห้า เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น สี่สี่ นะครับผมต้องบอกว่าเพื่อนผมไม่เอาอะไรเลยครับท่านผู้ชมผมมีโคตรแบกมีใครอยากให้ผมไปแบกไหมครับถ้าอยากให้ผมแบกแบกก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี เกมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแบกแล้วผมจะโชว์ตึงให้ดูนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับทุกคนกูตู X ทู ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย